สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้ช่องสาวอีสานพาทานอาหารอร่อยจ้า วันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาชม ห่านค่ะ ห่านนะคะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ห่านมีหลายตัวนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ เป็ดและห่านแตกต่างกันนะคะ ดูออกง่ายๆเลยค่ะ คล้ายๆกันแต่ว่าต่างกันนะคะ เป็ดก็คือเป็ดค่ะ ห่านก็คือห่านนะคะ ห่านเวลาร้องจะเสียงดังกว่าค่ะ ห่านของที่บ้านนะคะ มีหลายตัวเลยค่ะ ห่านชอบอาหารชอบน้ำนะคะ เล่นน้ำเหมือนเป็ดเลยค่ะ คล้ายๆกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe แล้วที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งดังๆให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บรรยากาศห่านก็จะประมาณนี้นะคะ ชอบน้ำชอบอาหารค่ะ ห่านก็เล่นน้ำเหมือนเป็ดนะคะ เวลาห่านร้องก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะ เสียงดังกว่าเป็ดค่ะ